สวัสดีครับ คุณที่เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายนะครับ ปีนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ของคุณที่เกิดปีกระต่ายมากเลยทีเดียวครับ เพราะคุณที่เกิดปีกระต่ายหรือปีเถาะนั้นมีดาวมงคลส่องแสงแรงกล้าถึง 2 ดวงเลย คือจีมุ้ยแชกุลนะครับ แล้วก็ดาวเล้งเต็กนั่นคือดาวเทพมังกรนะครับ เมื่อมีดาว 2 ดวงนี้เกิดขึ้นก็ส่งผลให้การทำงานต่างๆเนี่ยประสบผลสำเร็จและก็ผู้ใหญ่ส่งเสริม เด่นที่สุดสำหรับผู้ที่ทำงานประจำแล้วก็กินเงินเดือนนะครับข้าราชการพลเรือน จะมีการขยับขยายตำแหน่งมีเกณฑ์การเริ่มต้น แล้วก็ได้แสดงความสามารถด้วย เดือนที่เด่นคือเดือนกรกฎาคม เดือนตุลาคม และเดือนพฤศจิกายน เดือนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือเดือนมีนาคม เดือนมิถุนายนและเดือนกันยายนนะครับ เมื่อมีดาว2ดวงนี้เกิดขึ้นนั่นมีความหมายนะครับ หมายถึงการเงินค่อนข้างมีสภาพคล่องราบรื่น แต่อาจจะไม่ค่อยเหลือเก็บ เพื่อที่จะได้รับพลังให้มีลาภลอย แล้วก็มีเงินที่เหลือเก็บ อยากให้คุณที่เกิดปีเถาะนั้นได้กราบขอพรองค์ไฉสิงเอี้ยะนะครับ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดจีนทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็สวดอมจำปาลาจาเลนในเยโซฮาขอบารมีองค์ไฉสิงเอี้ยะนะครับ ได้ดลบันดาลประทานพรให้เรามีความรุ่งเรืองราบรื่น รวยร่มเย็นตลอด 365 วัน 4 ฤดู 12 เดือน 1 ปีมีแต่เฮงเฮงเฮงนะครับสำหรับคนที่เกิดปีกระต่ายต้องระมัดระวังเล็กๆ เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นตรวจตาให้รอบคอบด้วย แต่จะเด่นในเรื่องของงานประจำรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย ก่อนจากกันขออนุญาตนะครับ ขอบารมีขององค์ไฉสิงเอี้ยะ องค์ไท้สวยเอี้ยะ และเทพสวรรค์ชั้นฟ้า องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คุณที่เกิดปีเถาะทุกท่าน รุ่งเรือง ราบรื่น รวย ร่มเย็น ด้วยนะโมพุทธายะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ครับ